คันนี้เป็น Toyota Commuter นะครับ ตั้งศูนย์แก้กินยางด้านในนะวันนี้ลูกค้าไป เคยไปตั้งมาแล้วใช่ไหม
ครับผม
แต่ว่าก็ยังศึกษาอยู่
แต่ ไปตั้งแล้วก็มาเปลี่ยนไอ้นั่นอีกเที่ยวหนึ่งเที่ยวหลังมาเปลี่ยนยางปีกนกบนปีกนกล่าง
แล้วก็ไม่ได้ตั้ง
แล้วก็ไม่ได้ตังค์กินยางไปหมดไปชุดหนึ่งแล้ว
กินยาง อ๋อปกติคือถ้าเราทำช่วงล่างเราก็ต้องตั้งศูนย์ด้วยทุกครั้งนะครับทำเสร็จปุ๊บตั้งเลยแต่ตอนนี้คือเราก็ตั้งแก้กินยางให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็
อ๋อ ครับผม
ตั้งแก้ไหลซ้ายให้ด้วย คือแก้กินยางแล้วก็จริง แต่ลูกค้าต้องหมั่นสลับยางทุก10,000 กิโลเมตรนะ
ครับ
ถ้า10,000 กิโลเมตรลูกค้าไม่สลับเนี่ยกินแต่ว่ามันน้อยกว่าเดิม จากที่เราเคยกินไปครับพี่ดูเดิน
นี่โอเคนะเดี๋ยวเลย
ใช้ได้นะลูกค้าพวงมาลัยตรงไหมครับ
ได้โอเค แล้วยกนิ้วให้เลยสมเวลามารอตั้งแต่ตี 4
<laughs> อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
ผมมาไอ้บ้านผมอยู่ไอ้ธัญญะแต่คราวนี้ว่าผมมา
อ๋อ
ไปมาจากหนองคายไปส่งที่พัทยาแล้วก็เลยแวะมาหานี่เลย
อ๋อ
เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลามาทางนี้ไหนโอกาสมาแล้วก็ตรงนี้ไม่มีวันนี้ไม่มีงานก็เลยแวะมาหาเฮียนี่
ครับ ผม
แจ๋วสมชื่อ
ได้ครับแต่รอนานนิดหนึ่งนะเห็น
ไม่เป็นไรเรื่องรอไม่เป็นไร
ตั้งอยู่ตั้งนาน <laughs> น่าจะไล่ตัวเลขกันอยู่ครับถ้าเป็นทั่วไปก็เสร็จไปตั้งนานแล้ว
เนี่ยโอเคเลยนะพี่นะเนี่ยเห็นป่ะปล่อยมือได้สบายสบายก็จะต้องเนี่ย
ครับ พวงมาลัยตรงเนาะ อ่า
ใช่ป่ะไม่ต้องไปซีเรียสเลยป่ะ
ไม่
ขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้ว
ครับ
เอานะพี่ ไหล
ไปเลยนะ
ไหลเลย
ถ้าดีไงของนิปโป้นะครับลูกค้า
ครับผมชัวร์ครับ
โอเคครับรีบอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อย่าลืมสลับยางตั้งศูนย์แก้กินยางให้แล้วก็อย่าลืมสลับยางทุก10,000 กิโลเมตรนะครับ
ครับผม
ถ้าไม่สลับก็กินแต่ว่ามันน้อยครับ โอเคช่างเอกไปก่อนครับห้ามรีบ
ครับ
คันนี้เป็น Toyota Commuter นะครับ ตั้งศูนย์แก้กินยางด้านในนะวันนี้ลูกค้าไป เคยไปตั้งมาแล้วใช่ไหม
ครับผม
แต่ว่าก็ยังศึกษาอยู่
แต่ ไปตั้งแล้วก็มาเปลี่ยนไอ้นั่นอีกเที่ยวหนึ่งเที่ยวหลังมาเปลี่ยนยางปีกนกบนปีกนกล่าง
แล้วก็ไม่ได้ตั้ง
แล้วก็ไม่ได้ตังค์กินยางไปหมดไปชุดหนึ่งแล้ว
กินยาง อ๋อปกติคือถ้าเราทำช่วงล่างเราก็ต้องตั้งศูนย์ด้วยทุกครั้งนะครับทำเสร็จปุ๊บตั้งเลยแต่ตอนนี้คือเราก็ตั้งแก้กินยางให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็
อ๋อ ครับผม
ตั้งแก้ไหลซ้ายให้ด้วย คือแก้กินยางแล้วก็จริง แต่ลูกค้าต้องหมั่นสลับยางทุก10,000 กิโลเมตรนะ
ครับ
ถ้า10,000 กิโลเมตรลูกค้าไม่สลับเนี่ยกินแต่ว่ามันน้อยกว่าเดิม จากที่เราเคยกินไปครับพี่ดูเดิน
นี่โอเคนะเดี๋ยวเลย
ใช้ได้นะลูกค้าพวงมาลัยตรงไหมครับ
ได้โอเค แล้วยกนิ้วให้เลยสมเวลามารอตั้งแต่ตี 4
<laughs> อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
ผมมาไอ้บ้านผมอยู่ไอ้ธัญญะแต่คราวนี้ว่าผมมา
อ๋อ
ไปมาจากหนองคายไปส่งที่พัทยาแล้วก็เลยแวะมาหานี่เลย
อ๋อ
เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลามาทางนี้ไหนโอกาสมาแล้วก็ตรงนี้ไม่มีวันนี้ไม่มีงานก็เลยแวะมาหาเฮียนี่
ครับ ผม
แจ๋วสมชื่อ
ได้ครับแต่รอนานนิดหนึ่งนะเห็น
ไม่เป็นไรเรื่องรอไม่เป็นไร
ตั้งอยู่ตั้งนาน <laughs> น่าจะไล่ตัวเลขกันอยู่ครับถ้าเป็นทั่วไปก็เสร็จไปตั้งนานแล้ว
เนี่ยโอเคเลยนะพี่นะเนี่ยเห็นป่ะปล่อยมือได้สบายสบายก็จะต้องเนี่ย
ครับ พวงมาลัยตรงเนาะ อ่า
ใช่ป่ะไม่ต้องไปซีเรียสเลยป่ะ
ไม่
ขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้ว
ครับ
เอานะพี่ ไหล
ไปเลยนะ
ไหลเลย
ถ้า